อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของน้าแดง ราคาไม่แพงและคุณภาพดี มีเยอะแยะมากมาย ให้เลือกหลากหลายสีที่นี่ของดีการันตีจากผู้ใช้จริง เหยื่อของน้าแดงค่ายกบกระโดดเพชรบุรี ชื่อนี้มีแต่ของดี ราคาถูกใจมาจัดไปกันเลยนะ อุปกรณ์ตกปลา ทางเรามีครบวงจร กบยางกบไม้ครบครัน ที่สุดของความมันค่ายกบกระโดดเพชรบุรี
กัดแล้วนะโดนแล้วครับนี่ครับ กบยางรุ่นหนูท้องขาวเบ็ด2 โอนะครับนี่ครับ เต็มปากครับ นี่ครับ เต็มปากเลยนะครับ ใส่ปากเกลือนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คันวูบล็อกวูบสายวูบนะครับ วูบทั้งชุดครับนี่ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมครับ